เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมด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 เอ็งเดินลงนะตาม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 หมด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 แน่นอนหมดหมดไอ้บอมหมด หมดหมดข้ามฟากแน่เลยมึง หอยบอมสายจะหมดนะครับ เฮ้ยเก็บคันนี้ขึ้นมา ไหนดูสายที่บอมมานี่ก่อนมานี่ก่อนสายแค่ไหนเนี่ย
อีกนิดเดียว
ไหนดูดิ
ประมาณสิบกว่าเมตร
เฮ้ยเห็นแกนสปูลแล้วเนี่ย เห็นแกนเฮ้ยออกออกตามไหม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 ไม่อยู่
ต้องตามต้องตาม
โหยหมดหมด
ถ้าหมดถ้าหมดเดี๋ยวปล่อยไปก่อน
หมดแน่มึงหมด
ผมผูกผมผูกขวดไว้แล้วถ้าหมดเดี๋ยวปล่อยไปก่อน
หมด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 
ไอ้เหี้ยแม่งดิ่งลงน้ำเลย
หมด หมดไปปล่อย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  ปล่อยปล่อยครับชิบหายแล้วหอยบอมหมดครับหมด หมด มีขวดอยู่ปล่อยปล่อยคันโอ้โหดูคันวิ่ง
เฮ้ย อีกแล้วไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปนู่นแล้วขวดไปนู่น
เอาของพี่ของพี่
เดี๋ยวอัดของพี่ก่อนของเองว่ากัน
ชี้แดกยับเลย
หั่นขนมปังก่อนนะครับฟาร์มเฮาส์มีไหม งามและ ขนมปังไก่หยองเออเอาซื้อไปก่อนแล้วกันติดติดไปนะมันไม่มีเนาะ
อืม
ก็เราก็กินไส้ไงปลาก็กิน
อ๋อโอเคเออถ้าอย่างนั้น
ปลาก็กินของ
แม่ความคิดด
เออไส้ครีมไส้ครีมอ่าโอเคปลาก็เราก็กินไส้ปลาก็กิน
ี
เนี่ย
นี่ไป
เราก็กินไส้ไง
อ่า ฟ้าร้องสนั่นเลยเว้ย
เดี๋ยวขนมเปี๊ยะอยู่
เอาเอาเอาอยากกิน ตกลงนี่มันเป็นขนมปังขนมปังคนใช่ไหม
ขนมคน ขนมปังคน
ไอ้ดีมบอกว่าอะไรดีมบอกว่าเดี๋ยวเรากินไส้แล้ว
กินไส้ให้ปลากินขนมปัง
เออโอเคไปลองเช็คหมายดูแล้วกัน แต่พี่ว่าพวกขนมปังไส้สังขยาน่าจะได้นะนะได้อยู่แหละ โอ้ย ฝาลั่นเลยอ่ะ เป๊ะเป๊ะเลย โอ้โห มืดตึบ จะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ยังไม่รู้นะครับพอเราเตรียมตัวจะออกมาตกปลาครับโหยมืดมาเลยนะ
มันคือขนมเปี๊ยะหรือโมจิ
โอ้เยอะ เดี๋ยวหมายที่เราจะไปในวันเนี้ย มันคือหมายที่เราไปอัดชะโดกันมานะ แต่ว่า มีเอ่อพวกปลาอะไรนะพี่ปลาสวายปลา
ยี่โส
ยี่สกอะไรเงี้ยปลาจีนอย่างเงี้ยขึ้นน้ำ
แล้วก็ปลาจีนขึ้น ไอ้บอมเขาเลยเอาเอาลำไปอ่อยไว้
พี่บอมก็เลยเอาลำไปอ่อยไว้เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองดูนะเราจะเอาซองแดง
ไปลองเช็คตกครั้งแรกก็ลองเช็คดูว่าจะมีปลาเข้าไหม
ไปลองเช็คดู
ล็อกไหมครับ
แอดแรก
แอดเลยล้อไม่ไปเลยสองล้อเลย
พี่ รถติด
ล้อเป็นเลี่ยมเลยอ่ะ
พี่
ดูดดูดคน
รถติดเพราะว่า
ดูดคนมาติดล้อเลี่ยมเลยอ่ะ
อ่อยไว้ไหนบอม
นั่นน่ะพี่เห็นแพนู้นไหม
อ่า
นั่นแหละผมอ่อยไว้เยื้องๆแพออกมาทางขวานี่หน่อย
อ๋อ
แต่ไม่ได้ใส่ทุ่นไว้หรอก
เอาไม่ใส่ทุ่นไว้
ใส่ไว้ทำไมเดี๋ยวพวกก็ลองเราหมด
<laughs> ไอ้บอมเข้ามาอ่อยไว้สองรอบสองสองหรือสาม
สามรอบทั้งหมดสามรอบเออ
สามรอบแต่ดูนี่น้ำแดงเถือกเลยโดนฝน
ด้วย
จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะครับต้องรอลุ้นแล้วใครก็อ่อยไว้วะน่ะ
ไป ไม่รู้
มีคนก็มาอ่อยปลาเหมือนกันนะเนี่ย
เออเออ
ปลาครับเดี๋ยวตามบอมไปครับนำที
ไปไม่ได้เลยทุกคน อ้าวหาเอ้ยรองเท้าหายไปแล้ว รองเท้าจม หืม เข้าไปในร่ม แล้วมาเช็ควันถูกวันด้วยนะ
ล่มหรอกพี่เพชร นั่นในร่ม
นี่อ่ะบอมแค่นี้พอฝากเก็บหน่อยผสมกับขนมปังเลยนะครับ แต่ว่าที่อ่อยเนี่ยบอมเขาใช้ไอ้นี่อ่อย ใช้ลำอ่อยแต่ว่าก็ใส่ซองแดงอ่อยลงไปนะครับ ถ้าเราตกพวกยี่สกสวายอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอ่างเก็บน้ำที่น้ำนิ่งๆแบบนี้ครับ เราปั้นตีได้เหมือนกับ ในบ่อตกปลาเลยนะครับ หรือใครอยากจะผสมลำสักหน่อยก็ได้นะนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยว วันนี้เราไม่มีขนมปังแพรนะครับผมก็ใช้ขนมปังไส้แบบนี้เลยนะครับใช้ขนมปังไส้ เกี่ยวตกเลยนะครับโอ้โหมีแยมด้วย น่ากินน่ากิน
แจ๋วแวบ
ครีมสลัด
ใช่ ใช่นะครับแบบนี้แล้วเราก็ บีตูดนะครับมีครีมมีไส้ครีมด้วย อ่า มี option เยอะเหลือเกินวันนี้อ่าขนมปังไส้นะครับแบบนี้
มาล้างสิ
เกี่ยวแบบนี้เลย
เอาลงมาล้าง
นะครับเบ็ดเบอร์สิบสองนะครับวันนี้ผมไม่ได้ใช้ไอ้นี่นะ
เนี่ยเอาล้าง
ไม่ได้ใช้
เออ
เอ่อเม็ดโฟมนะครับผมก็จะปล่อยลอยแบบนี้เลยเพราะว่า
ถือไว้ถือมาเออ หายยัง
เราเห็นปลาสวายขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นค่อนข้างเยอะ
หายดิเนี่ย เออไปขึ้นไปนั่งบนนู้นเลยเดี๋ยวป้าเรียนเสร็จแล้วหนูนั่งดู
เดี๋ยวลองดู โอเคพร้อมครับเดี๋ยวหมดกัน ไกลไหมบอม
ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรเอง
ไม่ ตรงหน้านี้ใช่ไหมตรงๆเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าข้างหน้านี้ครับอ่าแค่นี้พอ ประมาณนี้นะครับ โอเคใช้ได้เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับเดี๋ยวลงหมดสามคัน ตามลุ้นกัน
พี่บอมกับพี่เดียวลุยไปนะ
เออ
เดี๋ยวหนูจะกลับรถแล้วนะ เดี๋ยวหนูพาหลานกลับรถก่อนโอเคป่ะ
โอเค แจ๋วเลย
ย้ายไปตรงนู้น ฝนตกกำลังฝนกำลังตกเนี่ยตกแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย แต่มันเหมือน จะหนักขึ้นเรื่อยๆละ
เราขยับมาอีกที่นะครับเพราะเมื่อกี้นี่ฝนตกหนักมากเลย
แรงเออ
โอ้ดูมืดดิมืดตับเลย แล้วก็เด็กๆส่งกลับไปนั่งในรถมาแล้วเพราะว่าฟ้าแรงมากเลยครับ
ส่งกลับไปรถละ
นี่มันเพิ่งจะเริ่มเบาลงนะ ปลาก็ ยังไม่กินเลยนะครับ ก็ทำได้แต่รออย่างเดียว
ใช่
พี่ไม่เห็นทุ่นอ่อยเองจะเอาลงไปอ่อยไหมเนี่ยทุ่น
ไม่ต้องหรอกพี่
มาปลูกไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็น
งูฮ่า
คนอื่นเห็นเราจำได้แล้วเนี่ยเรานั่งตรงนี้เราเฟี้ยงไปข้างหน้าถ้าประมาณยี่สิบเมตรในบริเวณนั้นน่ะมันกินอยู่แล้ว
เอ็งชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์พี่พี่ดูดิ
จำถุงได้จริงเปล่า
จริง
ไม่ใช่คนแม่งลากถุงเองไปไหนแล้วล่ะ
จริง
เออแต่ตอนมามันก็ขึ้นอยู่นะแต่พี่ว่าเพราะว่าฝนตกนี่แหละมันก็เลยไม่ค่อยกิน
เออ เออ
อืมให้เด็กๆอยู่บนรถดีปลอดภัยแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชม นะครับว่าจะเป็นไงบ้างเพราะว่าวันนี้ก็มามาลองเหยื่อครั้งแรก
มาลองเหยื่อใช่เรามานี่ก็สามสี่โมงแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่เหยื่อที่เราใช้ก็ซองแดงนะครับ
ทองแดงเหมือนเดิม
อยู่ในนี้หมดแล้วใช่ไหมถุง
ใช่ใช่เอาเข้าไปเก็บอันนี้หมดแล้ว
โอเคโอเคไปนั่งรอกันเดียวเผื่อจะมีปลาปลามากินบ้าง
ใช่
ปลานิลก็ยังดี
ตัวตัวหนึ่งก็ยังดีนะวันเนี้ยเพราะว่าเรามาเรามาช้าแล้วเนาะ
อ่า เออฝนก็ตกด้วยฝนตกยับเลย
อ่า
แม่เลิกไม่ดีตั้งแต่มาแล้วเนี่ย โดนเบ็ดพร้อมกันนะครับนี่ผมผมก็ปลากินอยู่นะครับตอนนี้
อู้ร้อนมือ
บอมคุณ ไหวเปล่าของเองไหวเปล่า
ไม่ไหวไหวขวดขอขวดหน่อย
อยู่ไหนอะขวดอะ เอาเอาเอานี่
เร็วๆจะหมดแล้ว
เอามัดมัดกันพี่ถือให้พี่ถือให้ มัดเลยมัดเลยมัดเลยเลยมัดมัดด่วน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 ไปหมดแล้วหมดหมดหมด หมดแน่มึงหมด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  หมดหมด หมดของพี่น่าจะเป็นสวายเล็ก เองหมดไหมหมดไหมหมดไหมเอาเล่นไปเล่นไปเล่นไป ผมก็โดนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยแดกยับเลยครับ พอฝนหยุดกินเลยเดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อน นี่นี่นี่ของผมอยู่นู่นครับผมอยู่นู่น
กลับว่ะ
กลับไหมกลับไหมกลับไหม
กลับน่าจะกลับ
เออ
ไม่กลับเว้ย
ไม่กลับใช่ไหม
เรื่องหนังชีวิตไปพี่
ไอผมก็
จะได้ปล่อยคันว่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมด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 เองเดินลงนะตาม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 หมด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 แน่นอนหมดหมดไอ้บอมหมด
ข้ามฟากอีกแล้ว
หมดหมดข้ามฟากแน่เลยมึง ขอยบอมสายจะหมดนะครับ เฮ้ยเก็บคันนี้ขึ้นมา ไหนดูสายที่บอมนี่ก่อนมานี่ก่อนสายแค่ไหนเนี่ย
อีกนิดเดียว
ไหนดูดิ
ประมาณสิบกว่าเมตร
เฮ้ยเห็นแกนสปูลแล้วเนี่ย เห็นแกนเฮ้ยออกออกตามไหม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 ไม่อยู่
ต้องตามต้องตาม
โหยหมดหมด
ถ้าหมดถ้าหมดเดี๋ยวปล่อยไปก่อน
หมดแน่มึงหมด
ผมผมผูกขวดไว้แล้วถ้าหมดเดี๋ยวปล่อยไปก่อน
หมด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 
ไอ้เหี้ยแล้วยังดิ่งลงน้ำเลย
หมด หมดไปปล่อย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  ปล่อยปล่อยครับชิบหายแล้วขอยบอมหมดครับหมด หมด มีขวดอยู่ปล่อยปล่อยคันโอ้โหดูคันวิ่ง
เฮ้ยอีกแล้วไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย ไปนู่นแล้วขวดไปนู่น
เอาของพี่ของพี่
เดี๋ยวอัดของพี่ก่อนของเองว่ากัน
ชี้เด็กยับเลย
แตกยับเลยดิครับ
มีขวดอีกวะเนี่ย
ไม่มีแล้วเนี่ย
หาขวดหาขวดให้หน่อย
ให้ดีมาก่อนให้ดีมาก่อน
เดี๋ยวดูของผมไป
เออ เดี๋ยวผมว่ายกลับเดี๋ยวอัดของพี่มาก่อน เอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเห็นเงี้ยงมาแล้ว เห็นเงี้ยงมาแล้ว
อัดครับอัดมาครับอัดมาครับอัดมาครับ
ดูของผมมันไป
มาครับ มาครับ
โอ้ย
อือหืออยู่นั่นครับอยู่นั่นครับอยู่นั่นครับ ซองแดงแฝงฤทธิ์นะครับ
ดูของผมดูของผมดูมันไป มีชูชีพมีอะไรมาป่ะเนี่ยแกลงแกลอนอ่ะผมจะได้ลงไปเอาเบ็ดได้ดูมันไปดูของผมดูมันไป หืม โดนทั้งคู่ โอ้โหใหญ่จัง
เอ็งมันจะว่ายข้ามฝั่ง
เพราะตอนนี้มันน่าจะข้ามมาแหละ นู่นอยู่นู่นกลางสระ
เดี๋ยวรอให้บอมช้อนครับดีมาช่วยถ่ายได้พอดี แล้ว ช้อนหน่อยอะไรเอาหย่อนละ
โอเค
เรียบร้อย จบเกมแต่นู่นนะนี่คันนู้น
อันนู้นน่าจะไหวไปฝั่งนู้นแล้วแหละ
โอ้โหมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวปลดปลาก่อนเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ
ทำไมหมดเลยอ่ะ
มันใหญ่จัด
มันแค่สวายเองไม่ใช่หรอ
โอ้ ยนี่แม่งตัว
อันนู้นน่าจะเบิก
รอโอ้ย
โอ้ยโทษทีโทษที
โอ้ย
โทษที
โอ้ย ถึงกับ
นี่นี่
ถึงกับมึนเลยครับ
นี่ครับเรียบร้อย โทษทีโทษทีเดี๋ยวต้องไปเอาคันบอมก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเอง
เราต้องหาแกลลอนหรือเปล่า
เชือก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 ผูกหางหน่อย
พี่จะไปยังไงล่ะ ตั้งไกลนะ
อืม
ไม่ใช่ต้องต้องเราต้องเดินไปทางนู้นแล้วเอาเบ็ดเกี่ยวมา
ว่ายน้ำไปยังไง อ๋อ สวายในอ่างเก็บน้ำนะเนี่ย
แม่งกินพร้อมกันเลยพี่กับบอมไม่ทันเลยอยู่ดีก็อยู่ดีก็กินขึ้นมาเลย
อยู่ดีก็ปึ้ง
เหรอ
แดกสองผมพร้อมกันสองคันกล้องพี่ก็ไม่ได้ปรุงไม่เปิดอะไรกันเลย มัดหางไว้เลย
หมดสปูนขนาดนั้นน่ะ ถ้าขึ้นมาแล้วเป็นตัวแค่นี้นะ
เฮ้ยของพี่แม่งไม่ใช่แค่นี้ออกจริงแม่งไปดูพี่ปิดเบรกใส่
หน้าเลยนะ
อ่ะบอม
พวกแม่งไปแอะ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 ไปแอะแอะ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะเลย
สายนี่หน่อยนี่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 แหละกิน
เขาตื่นเต้นกันมากเลยนะทุกคน
ตื่นเต้นดิโคตรตื่นเต้นเลยตอนนี้จะไปเอาคันนู้นน่ะ
เขาตื่นเต้นกันมากเลยนะเมื่อกี้ดีมไปส่งหลานไว้ที่รถนะ
แม่งปลาอะไรวะน่ะ
เออ ไปถึงยังไม่ทันจะ
เฮ้ยมันมันมันจะออกมันจะออกร่องนั้นจริงๆไหมดูดิดูดิ
เอ็งเอ็งมุดหน้าไปเลยพี่ตามไป
จะไปยังไงจะว่ายน้ำไปหรอ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไป
ล็อกขอบล็อกขอบ
เฮ้ย ไอ้นั่นมันถังอะไรอ่ะพี่ละอ๋อตะกร้า
ตะกร้าโอเคครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามไปหาบอมกันครับ
อ่ะ เดี๋ยวหนูเฝ้าเฝ้าคันตรงนี้แล้วกันนะ
เออฝดีเฝ้าไอ้คันเดียวก่อน โอ้ครับของบอมครับ มันเข้าไปไม่ได้หรอกปลาอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหหอยบอมแม่งใหญ่แน่ครับของผมนี่ตัวเล็กไปเลยของผมประมาณแปดเก้าโลแหละ วิ่งกันตับแตกเลยครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอ็งว่ายไปเอาคันได้อยู่เข้าใกล้แล้วไปนู่นแล้วครับผมไม่ทันมันฮะ ไม่ทันฮะบอมไปไหนวะเนี่ย สุดๆสุดๆครับตามลุ้นตามลุ้น สุด โอ้ ครึ่งอ่างแล้ว นู่นเราตกอยู่นู่นนะฮะ พักก่อนพักก่อน โอ้ย เองต้องไปเอาคันเบ็ด เองเจอสายปลามันอาจจะวนบางทีมึงอยู่กลางสายมึงดึงห้าสิบเมตรสายพันกันยับเชื่อพี่ ไปเอาคันเบ็ด
เดี๋ยวขอเหนื่อยก่อนขอพักเหนื่อยก่อน
อะไรวะ
ถ้าผมไม่เหนื่อย ผมวิ่งตามมาเหนื่อยแล้ว โอ้ยทริปนี้แม่งสุดว่ะ พี่ระวังสายพันนะ โอ้เหนื่อย จะพากก็ได้เหรอพากไม่ได้ เออ ในเดียวใกล้ถึงคันแล้วนะ ผมต้องไปรอฝั่งนู้นเพราะอัดมาฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้มีแต่เชือกนะครับเชือก เชือกที่เขาลอยทุ่นไว้ เออ ดูเขามาตกกันนะครับ เต็มไปหมด
แหมถ่ายกูหน่อยดิ พอพอกูจะถึงนี่เฮียเอื้อมมือนะมึง
ไม่ใช่ ไม่ใช่จะเอื้อมมือมาจับพี่
แหมไม่ใช่หรอกดูตรงที่จะมาเอาคันเด็ดมึงอะดิ
มาเอื้อมมือมาจับพี่พี่ดูผมผิดอีกแล้วดูดูดูไปดูไปจะเข้าทุ่นอ่อยทุ่นนู้นเปล่าวะ
อ่ะขอแว่นหน่อย
อุ้ย ทำไมปึงมาเฉยอ่ะ หลุด
อย่าบอกนะหลุด ไม่หลุดหรอกมั้งสายยังวิ่งอยู่เลย อย่าบอกนะไอ้กูมาถึงนี่มึงทำปลาหลุดเนี่ย
เฮ้ยจริง
โอ้หลุดว่ะ
ขาดว่ะพี่ผมว่า
มันน่าจะไปพันหลักอะไรข้างล่างอะดิ
พอยกขึ้นมาเมื่อกี้นะยังไม่ได้เถียงอะไรมันเลยมันกึดเลย
โอ้
ขาด
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยกูมาซะเหนื่อยเลยเฮีย กูว่ายมาซะเหนื่อยเลย โอ้ยเฮียพอพอมันถือคันปั๊บ หลุด
ขาดเลย
โอ้ ขาด โอ้ขาดเลยนี่ว่า
ไม่เยอะ เนี่ยหน่อยเดียว
โอ้โห ขาดเลยครับ ตรงนั้นคนเขาปักปักเสาตรงตะข่ายป่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นทุ่นนู่นไหมน่ะ
เออเออ
ผมว่ามันไปนู่นแหละ
อ๋อมันน่าจะละไปหาทุ่น
เออ
โอ้โห
เนี่ยแค่จับเฉยๆเองนะ
จบครับ
แล้วมันรู้สึกแค่เด้งออกมาตึ๊กเดียวเอง
จบครับ โอ้โห แม่เจ้า ผมเชื่อว่าทุกคนก็ลุ้นนั่นแหละ แต่ว่าปลามันน่าจะว่ายไปพันทุ่นอ่อยครับตรงนั้นมันมีทุ่นอ่อยอยู่เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดู เห็นทุ่นอ่อยไหมครับสีขาวๆนั่นแหละผมว่าปลาน่าจะเข้าไปพันทุ่นอ่อยลูกนั้นแหละ น่าจะพันทุ่นอ่อยลูกนั้นเลยนะครับ เราใช้สายที่มาตกกันเล็กครับเพราะว่า ผมกะว่าน่าจะตกปลา พวกยี่สกปลาสวายอะไรเงี้ยที่เห็นมันขึ้นขึ้นประมาณสักสามถึงห้ากิโล ไม่คิดว่าจะโดนใหญ่ โอ้เสียดาย นี่ทุ่นอ่อย
นี้นะเนี่ยใช่ปะ
ไม่รู้ว่าปลาบึกหรือสวายใหญ่
พี่ และอย่างนี้
ก็ไม่ไม่รู้อะไรไม่รู้เหมือนกันว่า
รอบรอบหน้ามาถ้าหมดสปูนอย่างเงี้ยพี่ต้องเอา
ต้องเอารอกใหญ่ๆมาตัวนี้ก็เบอร์สี่พันแล้วนะ
ลอกใหญ่ๆมาแล้วแหละ
ใหญ่แล้วนะคือปลาระดับสิบกิโลเอาสบาย
ไม่หมดสปูนได้ไงวะพี่บอมมัน
ๆนี่ครับแล้วก็หัวเชื้อที่เราใช้นะครับหัวเชื้อซองแดงนะครับ อันนี้ก็กินหลายปลามากปลาสวายปลายี่สกปลานุงปลานิลปลาตะเพียนกินหมดนะครับมันเป็นหัวเชื้อปลารวมจริงๆนะครับหนึ่งซองเนี่ยสามารถผสมกับลำได้ประมาณสัก สองกิโลนะผมว่ากำลังสวยประมาณสักสองกิโลกำลังดีเราก็เอาขนมปังเนี่ยครับจะติดลำหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าผสมลำด้วยลำต้องน้อยกว่าอย่างเช่นสมมุติขนมปังสองกิโลเนี่ยเราใส่ลำไปสักประมาณสัก สองสาม ขีดก็พอนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปั้นเหยื่อยากแต่ว่าถ้าคนผสมน้ำเลยก็ใส่ลำสัก ครึ่งโลก็ได้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ผมไม่มีฟาร์มเฮาส์นะผมก็เลยใช้ตัวเกี่ยวที่เป็นขนมปังไส้นะครับ ก็กินดีนะครับแต่ว่า เสียดายตัวที่บอมมันทำหลุดนะครับเสียดายมากเลยที่โอ้โหตัวนั้นน่าจะใหญ่ ผมว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาแก้แค้นแหละนะครับโหเสียดายของผมนี่ไซส์ประมาณสัก เจ็ดแปด โลนี่เล็กไปเลยนะครับตอนเยื่อเข้ามานี่ เบามากนะก็ฝากไว้ครับหัวเชื้อผงซองแดงครับห้าสิบบาทนะครับมีขายทั้งใน Facebook Shopee หรือทักข้อความทักไลน์มาได้เลยครับห้าสิบบาทครับนี่ตกได้ปลาหลากหลายมาก เป็นไงบ้างครับฉากที่น้าว่ายเราไปเอาคันเบ็ดรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
โอ้ยตอนผมวิ่งไปหมดแรงแล้ว
โอ้โหวิ่งไป
ผมวิ่งเอาผมเห็นสายเสร็จแล้วผมก็หันกลับมาแล้วผมก็อาจจะเอาสายแล้วดึงคันเบ็ดเข้ามาหาไงพี่บอกไปเอาคันเบ็ดเลยหมดแรงแล้วว่ายเขากลับเข้ามาแล้วเนาะ
อ่า เองลองคิดดิถ้าเราดึงสายมาแล้วไม่รู้ไงว่าสายเรามันอยู่ตรงไหนมึงถ้าเองจับอยู่กลางสายโอ้โหกว่าคันเบ็ดมาถึงอ่ะ
เออ
เราต้องไปเอาคันแล้วก็กอแบบนั้นแหละ
ก็เสียดายเลยพี่
โอ้เสียดาย พี่ว่า
แม่งนอนไม่หลับอีกแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ต้องมาแก้แค้นนะ
ถ้า ถ้าเป็นปลาสวายก็พี่ว่ามียี่สิบ
ไม่ใช่หรอกผมว่าไม่ใช่สวายหรอก
ยี่สิบมีแน่นอน
เพราะว่าเพราะว่าผมปิดเบรกใส่มันแกรกเข้าไปอีก
อืม ก็ดู
มันก็ยังออกอีกแล้วผมเอามือประคองเห็นไหมผมมือจับไปแอะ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 จับเบรกใหญ่เลยน่ะ
เออ ลองลองชั่งของพี่ที่ประมาณกี่โลพี่พี่ยังนั่นแป๊บเดียวเองของพี่อ่ะ พี่ยังเยอะแป๊บเดียวเอง แม่งอันธพาลที่ผายทำปลาหลุดที่พานไปทั่วนะฮะนี่ของพี่ก็ใหญ่อยู่ ประมาณ เฮ้ยยี่สิบโลเลยนะตัวเนี้ย
ยี่สิบโล
เออ
ใช่เหรอ
ยี่ ยี่สิบโล อันนี้มันอ่ะลองลองลองมันยี่สิบโลจริงๆก็ว่ามันหนักอยู่ยี่สิบสามโล
อ้าวแล้วของผมจะกี่โลน่ะ
เออตัวนี้
พี่ดูมันไปดิ
ตัวนี้ยี่สิบโล โอ้โห โอ้ไซส์ดีอยู่แหละตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่อยู่แหละแต่ก็คงจะสู้ของบอมไม่ได้นะ
ผมไปหมด spool อ่ะ
โอ้โถเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเราต้องเอารอกเบอร์ใหญ่ต้องใส่สายมาสักสามร้อยเมตรอ่ะ
คนมาเพียบเลยวางปลาเหอะเดี๋ยวหมายแตกเดี๋ยวหมายแตก เดี๋ยวเขารู้ว่าเองอ่อยไว้นี่จบเลยนะ โอเคครับตอนนี้พวกเราก็เก็บของมาที่เรียบร้อยแล้ว สรุปว่า หลังจากที่ตัวใหญ่นั้นหลุดไปเราก็รอเย็นๆนะเรามาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสาม
สามสี่โมงแล้วมั้ง
เออวันนี้มาเช็คหมายนะครับ
เออ
ก็ได้มาตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้ที่วิ่งหายเนี่ยข้องใจเลยนะบอมนะ
พ่อผมนอนไม่หลับแน่คืนเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราจะมาซ้ำนะทุกคนที่ตามชมอยู่ครับตามชมเลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเราเอาจริงเราจะเอาเบ็ดชุดใหญ่มาลงเลยนะบอมนะ
อืม
วันนี้ที่มาใช้เนี่ยเนี่ย
ก็สี่พันเอง
ลอกเบ็ด เบสรันเนอร์เบอร์สี่พันเนี่ยแต่ว่ามัน
ใส่สายที่อีมันร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเมตรอ่ะ
เออร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยคือไอ้ไซส์เนี่ยผมตกไปยี่สกโหสิบโลเนี่ยเจ็ดแปดโลเนี่ยสวายสี่ห้าโลนี่สบาย สบายสบายเลย แต่ไอ้ที่วิ่งออกเนี่ยไซส์ไหนไม่รู้
เอามือเอามือจับ spool แล้วนะจับ
ใช่
จับไปเอ๊ะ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  เอ๊ะ ให้มันหยุดแม่งไม่หยุดพอไม่หยุดต้องปล่อยไปอีก
อืม ใช่โหเสียดายแต่พรุ่งนี้พี่จะเอาเบอร์แปดพันมาเลย
ซีแน่ เออ
เบอร์แปดเออหกพันมาเลยหกพันนี่มันใส่สายได้ประมาณสองร้อยเมตร
พอ อืม
แต่ฝั่งตรงข้ามนี่ไกลครับนู่นนะครับผมว่ามีสักสี่ห้าร้อยเมตรอ่ะ อืมโดยประมาณนั้น โอ้โห เสียดายอ่ะโอเคเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับน้าเดียวนะฮะแล้วก็น้าบอมนะฮะก็
ก็
ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
กราบ สวัสดีลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาชม อี พี หน้ากันครับว่าเราจะเจอแบบยักษ์ยักษ์ไหมไอ้ที่ว่าวิ่งหายหายไปเนี่ย
ใช่ เออ
ข้องใจมากเลย
ใช่
โอ้ย
ก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมใครอยากได้พวกโคตรปลานะครับนี่หัวเชื้อผงซองแดงของ Fishing Easy นะครับโคตรปลานี่ชอบมากปลาบุงปลาบึกปลาสวายปลายี่สกใหญ่ปลานิลยักษ์อะไรพวกนี้ครับ ซองละห้าสิบบาทนะครับใน Shopee ก็มีหรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ทักมาที่เพจนะครับใน TikTok ก็ส่งฟรีด้วยนะครับมีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่รู้สึกจะซองหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาทมั้งนะครับซื้อลองใช้ดูผมขายตัวนี้มาเป็นสิบ สิบปีแล้วใช้ดีจริงๆนะครับโอเคทริปนี้ผมก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ